ธรรมะเป็นของจริง เป็นเรื่องจริง ซึ่งมีความจริงมาตลอดกาลไหนๆ แม้นพระพุทธเจ้าสิเกิดขึ้นบ่เกิดขึ้นก็ซ่าง แต่ความจริงทั้งหลาย สัตว์ทั้งหลาย เวียนว่ายตายเกิด เพราะความไม่รู้ว่าตัวเองเป็นคนเห็นแก่ตัว นี่ก็คือความจริงอันหนึ่ง สัตว์ทั้งหลายเป็นคนที่มีความโลภ ความโกรธ ความหลง ก็เพราะความไม่รู้นั่นแหละครอบงำเอาไว้ นี่ก็เป็นความจริงอันหนึ่ง สัตว์ทั้งหลายที่สิออกจากการเวียนว่ายตายเกิด คือวัฏฏะสงสารอันนี้ ก็ต้องอาศัยธรรมะ อาศัยความจริง ที่มีบุคคลผู้ใดผู้หนึ่งได้ค้นพบพ้อความจริง นี่คือหนทางออกจากทุกข์ นี่คือหนทางออกจากความเห็นแก่ตัว ที่ตัวเองก็บ่รู้ว่าตัวเองเห็นแก่ตัว จึงเวียนว่ายตายเกิด นี่คือหนทางแห่งการตื่นรู้เบิกบานตามความเป็นจริง จึงเรียกว่าพุทธศาสนา พุทธศาสนา ศาสนาแปลว่าทางเดินหรือหนทาง พุทธะแปลว่าผู้รู้ นี่ทางเดินของผู้รู้ แจ้งเห็นจริงตามความเป็นจริง จึงบอกว่าพุทธศาสนาบ่ได้เสื่อม แล้วพุทธศาสนาก็บ่ได้ไปฝากไว้กับบุคคลผู้ใดผู้หนึ่ง บ่ได้ฝากไว้กับไผใดๆทั้งสิ้น แต่ก็ต้องอาศัยบุคคลนั่นแหละ พุทธบริษัทสี่ที่เพิ่นรวมไว้ ภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก อุบาสิกา แต่บ่ได้ฝากไว้ในบุคคลผู้ใดผู้หนึ่ง แต่ก็อาศัยบุคคล บุคคลผู้เดินตามทางเข้าสู่การตื่นรู้เบิกบานตามความจริง จนถึงขั้นปล่อยวางได้ บุคคลผู้เช่นนั้น จึงนำความจริงแนวทางหนทาง ที่ตัวเองตื่นรู้ ที่ตัวเองเข้าถึง ออกมาแสดงเป็นแนวทางเพื่อให้สัตว์ทั้งหลายกระทำนำตนเองออกจากความเวียนว่ายตายเกิด จากวัฏทุกข์ จากวัฏสงสาร จากวัฏจิต คือความคิด ออกจากความหลง ออกจากความโลภ นั่นแหละ จึงบอกว่าพุทธศาสนาบ่เสื่อม มีอยู่ตลอดกาลไหนๆ เพราะธรรมะตั้งไว้อยู่จั่งซั้น มันเป็นของมันอยู่แบบนั้น บอกว่าถ้าจะศรัทธา อย่าศรัทธาบุคคล อย่าเอาชีวิตไปฝากไว้กับบุคคลผู้ใดผู้หนึ่ง ให้ศึกษาแนวทาง เพิ่นก็บอกไว้ หนทางแห่งความบริสุทธิ์หลุดพ้น มรรคมีองค์แปด เพิ่นบอกไว้แล้ว สัมมาทิฏฐิ มีความเห็นถูกต้องตามความเป็นจริง ไม่ใช่ความเชื่อ แต่เป็นความเห็นและความจริง สัมมาสังกัปโป คิดตรึกตรอง ดำริขึ้นในขณะนั้น ก็ต้องเป็นตามความจริง ไม่ใช่ความเชื่อ สัมมาวาจา กล่าวแต่คำจริง สัมมากัมมันโต กระทำอะไรก็ช่าง ล้วนแล้วแต่เกิดจากใจก่อนอยู่แล้ว แต่ขอให้คำนึงถึงการกระทำตามความเป็นจริง สัมมาอาชีโว เลี้ยงชีพ เป็นอาชีพที่สุจริต คือไม่เบียดเบียนทำร้าย ให้ผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สิน เพราะทุกคนก็แค่หากินซ้ำตาย การกระทำเป็นบาปเป็นกรรมอันใดหนึ่ง การกระทำเพียงแค่ชาติเดียว ถ้าผิดตกบาปเข้าไปแล้ว จะทำให้เราทุกข์ทนทรมานไปอีก หลายแสนหลายล้านชาติ หรือเป็นกัปเป็นอสงไขย เนี่ย สัมมาอาชีโว สัมมาวายาโม ความเพียร ความเพียร ความพยายามที่จะกระทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ก็ต้องเพียรพยายามตามความเป็นจริง บ่แม่นเพียรพยายามตามความเชื่อ นั่นแหละ จึงว่าความเชื่อกับความจริงจึงต่างกัน สัมมาสติ การนึก ระลึก นึกถึง อันนี้ควร อันนี้ไม่ควร อันนี้ผิด อันนี้ถูก อันนี้ชอบ อันนี้ไม่ชอบ อันนี้เป็นประโยชน์ อันนี้เป็นโทษ เมื่อระลึกใคร่ครวญดีแล้ว มันก็ไม่หวั่นไหว จึงเรียกว่าเป็นสัมมาสมาธิ จิตตั้งมั่นไม่หวั่นไหว บ่โอนเอนไปตามกองการกิเลส ไม่ได้โอนเอนไปตามความเชื่อของบุคคลผู้ใดผู้หนึ่ง ไม่ได้โอนเอนแม้กระทั่งตามความเห็นของตนที่คิดขึ้นเอาเอง แต่ตั้งมั่นเอาไว้โดยธรรม โดยธรรม โดยความเป็นจริงนี่เอง ตั้งมั่นเอาไว้โดยความจริง บ่หวั่นไหว แม้นบุคคลผู้ใดสิชักจูงชักชวนไปในทางกระทำผิด กับในทางที่งมงายเหลวไหล ไม่เป็นไปตามความจริง มันก็บ่หวั่นไหว มันบ่ไป แต่มันตั้งมั่นในธรรมแล้ว นั่นว่า ธรรมจึงเป็นความจริงที่หนึ่งในโลกในจักรวาลอยู่แล้ว ธรรมจึงมีอยู่ในตัวทุกๆคน แต่ทุกๆคนถูกความเชื่อ ถูกความโลภ ถูกความโกรธ ถูกความหลง ครอบงำตัวเอง เพราะตัวเองก็ไม่รู้ว่าตัวเองเกิดมาเพราะความเห็นแก่ตัว และก็ไม่รู้ว่าตัวเองเห็นแก่ตัว ก็คือความโลภของเจ้าของเอง ครอบคลุมของตัวเองได้ เห็นแก่ตัวก็คือความปรารถนาสุข ปรารถนาความสุข ปรารถนาความสมหวัง ปรารถนาความได้ ความดี ความมี ความเป็น จึงทำลายผู้อื่นได้อย่างไม่คาดคิดว่าการกระทำทั้งหลายนั้นจะเป็นคำว่ากรรม ย้อนกลับขึ้นมาให้ผลแห่งตน กรรมเลว กรรมดี ก็ย้อนให้ผลแห่งตนทั้งเบิด และเฮาจึงอาศัย ความรู้จากพระศาสดา อาศัยความรู้จากพระพุทธเจ้าที่เพิ่นเอาความจริงออกมาแนะนำเฮา จึงบอกให้แต่ละคนว่าอย่าไปฝากชีวิตไว้กับบุคคลผู้ใดผู้หนึ่ง อย่าไปฝากความเชื่อ อย่าไปฝากความหวัง อย่าไปหวังว่าบุคคลผู้ใดผู้หนึ่งจะทำให้เราพ้นทุกข์ได้ บุคคลย่อมพ้นทุกข์ได้ด้วยความเพียรของตน และมันก็มีสุภาษิตไว้อยู่ วิริเยทุกขมัจเจติอยู่นั่นนะ บุคคลย่อมหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด ก็เพราะได้ความเพียรพยายามของตน ไม่ใช่คนอื่นทำให้ ถึงว่าพวกเฮาศึกษาอริยมรรคมีองค์แปด อริยะแปลว่าผู้ไม่เบียดเบียน มรรคคือหนทาง นี่เป็นหนทางของผู้ไม่เบียดเบียน ถ้าผู้ไม่เบียดเบียนแล้ว ก็ไม่มีใครเบียดเบียนเราได้เหมือนกัน และตั้งมั่นเชื่อมั่นในธรรม ในคำสอนที่เพิ่นทรงแสดงเอาไว้แล้ว บัญญัติเอาไว้แล้ว ทุกอย่างนั่นแหละ ภิกษุสามเณรบวชเข้ามาแล้ว บ่ทันได้ฮู้จักข้อวัตรปฏิบัติ ให้ศึกษาพระวินัย บวชเข้ามาแล้วให้อริยวินัย หนังสือเฮามีให้อยู่แล้ว ศึกษาเอาเอง เพราะมันบ่มีผู้ใดศึกษาให้ไผได้ ต้องเรียนรู้ด้วยตนเอง ทุกข์เกิดขึ้นกับตนเอง เจ็บไข้ปวดป่วย ปวดหัวปวดแข้วตัวเองรับเอง บาดเจ็บ เจ็บหลัง เจ็บแข้ง เจ็บขา เจ็บท้อง เจ้าของรับเอง นี่คือเรียนรู้ตนเอง บ่มีผู้ใดเรียนรู้ตัวเฮาเองให้เฮาได้เด้ เจ้าของเองต้องเรียนรู้ นี่คือทุกข์ ทุกข์พอเกิดมาแล้วก็ต้องแก่ ต้องเจ็บปวดป่วยไม่สบาย ต้องร้อน ต้องหนาว ต้องหิว ต้องหาเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัย สารพัด นั่นแหละ นำมาซึ่งการทำร้ายเบียดเบียนซึ่งกันและกัน โอ้ ทุกข์มันมาแบบนี้ เรียนรู้ในตนเอง และเอาตัวเองนี่เด้ จึงจะเข้าถึงความจริงธรรม เรียนรู้ตนเอง สาเหตุแห่งทุกข์ เพราะเราก็ไม่รู้นี่ ว่าเราเกิดมาเป็นคนเห็นแก่ตัว เราจึงต้องฆ่ามั่ง ลักมั่ง ปล้นจี้ ข่มเหง ข่มขืน โกหกให้ผู้อื่นเสียชีวิตและทรัพย์สินมั่ง ตลอดทั้งการมอมเมา เมาจิต เมาวิญญาณ เมาความรู้สึก เมาความสุขของเจ้าของเอง บ่แค่ว่าแต่เมาเหล้า บ่แม่นแต่เมายา สิ่งเสพติดทั้งหลายเป็นของภายนอก มันเมาตนเอง นั่นแหละ ศึกษาตนเอง นี่คือเหตุแห่งทุกข์ เมื่อหยุดความคิดปรุงแต่งในความอยากได้ดีมีเป็นใดๆทั้งสิ้น แม้ชั่วขณะหนึ่ง นิโรธคามินี อ๋อ นี่ วิธีดับทุกข์ดับแบบนี้ คือการไม่คิด แล้วการใช้ชีวิตยังมีชีวิตอยู่ ก็คือมรรคมีองค์แปด นี่ ให้พวกเฮาเดินตามนี่ บ่ได้ให้เดินตามคน แต่ว่าก็ต้องอาศัยบุคคล บุคคลนั้นบ่ได้เสกสรรดลบันดาลให้ผู้ใดพ้นทุกข์ได้ เพิ่นเพียงแต่นำสิ่งที่เพิ่นไปรู้ไปเห็น มาแนะนำเฮาว่า นี่เดินทางนี้ ไปทางนี้เด้อ เพิ่นบ่ได้หลุดพ้นให้เฮาได้ ถ้าเพิ่นหลุด เพิ่นก็หลุดเฉพาะเพิ่นเอง นี่แหละจึงบอกว่า ถ้าจะศรัทธาเชื่อถือกระทำตาม ขอให้ศรัทธาเชื่อถืออริยสัจสี่ เห็นบ่นี่ ทุกข์ สมุทัย นิโรธ มรรคมีองค์แปด ศึกษาตนเอง ศรัทธาตนเอง บ่แม่นศรัทธาผู้อื่น ศรัทธาผู้อื่นก็ศรัทธาอยู่ แต่ว่าไม่ได้มีความเชื่อว่าเขาจะทำให้เราพ้นทุกข์ได้ เพราะการพ้นหรือไม่พ้นอยู่ที่ตัวเรา นั่นแหละจั่งว่าแต่ละคนจะไปฝากชีวิตความหวังอิหยังไว้กับว่าบุคคลผู้นั้นจะทำให้เราพ้นออกจากทุกข์ ออกจากเกิด หรือจะดลบันดาลให้เราร่ำรวย ขึ้นชื่อว่าคนแล้ว การคบทั้งเบิดล้วนแล้วแต่หวังผลประโยชน์ คนเป็นแบบนั้น คนแปลว่าวุ่นวาย คนแปลว่าแสวงหาผลประโยชน์ใส่ตน บ่คืออริยะ อริยะเนี่ยไม่เบียดเบียน ไม่แสวงหาเด้ ไม่เบียดเบียนแล้วก็ไม่แสวงหาความได้ความดีความมีความเป็นใดๆทั้งสิ้น นั่นแหละจึงว่าศาสนาพุทธ พุทธศาสนาบ่มีเสื่อม และพุทธศาสนาก็บ่ได้ฝากไว้กับบุคคลผู้ใดผู้หนึ่ง บ่ได้ฝากไว้กับบุคคลผู้ใดผู้หนึ่ง บ่ได้ฝากไว้กับเทวดาอินทร์พรหม บ่ได้ฝากไว้กับภูตผีปีศาจพญานงพญานาค บ่ได้ฝากไว้ ธรรมะย่อมเป็นความจริงอยู่เช่นนั้น บุคคลผู้ใดเห็นทุกข์ในตน บุคคลผู้นั้นก็เริ่มเห็นทางสิดับตนออกจากทุกข์ และทุกข์ก็ต้องดับไป นั่นแหละจั่งว่า ถ้าจะเชื่อมั่นก็ให้เชื่อมั่นในตนเอง ศรัทธาในตนเอง กับอริยมรรคมีองค์แปด ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ตลอดทั้งปฏิจจสมุปบาท เหตุแห่งสัตว์ทั้งหลายเวียนว่ายตายเกิด ความมีสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงมี คิดแบบนี้ กระทำแบบนี้ พูดแบบนี้ ถ้าบ่คิดแล้วก็ไม่พูดก็ไม่ทำเท่านั้น นั่นแหละ ที่สุดท้ายแห่งทุกข์ ที่บ่มีทุกข์เกิดขึ้นได้เลย เพิ่นเอิ้นว่าวิมุตติ ความหลุดพ้นจาก หลุดพ้นจากหยัง หลุดพ้นจากความอยากได้และอยากเป็น จบอยู่หม่องนี้ จักบ่ เรียกว่านิพพานก็ว่า เป็นธรรมธาตุแท้อันเดียวแยกกันบ่ออกก็ว่า แล้วแต่ เรียกว่าหยังละ ว่างอย่างยิ่งก็ว่า ว่างอย่างยิ่งจากสิ่งที่มีอยู่ก็ว่า แต่ว่าทุกคนมั่นใจตนเองเด้ อย่าได้เอาความชีวิต บ่แม่นว่าอาจารย์สิมาดลบันดาลอิหยังให้ไผได้ หยุด เป็นความมิจฉาทิฏฐิ ความเห็นผิด แต่ก็ต้องใส่ตำราและอาจารย์ อาศัยแนวทาง ศึกษาแนวทางเป็นทางที่ตัวเองต้องเดิน แล้วก็เดินตามไป แต่ความจริงตัวเองนั่นแหละจะเป็นผู้รู้จริงๆ นั่นแหละ มันจึงสิพ้นออกไปได้ ที่สุดทุกข์ก็คือนิพพาน มีเท่านั้น ถ้ายังเวียนว่ายตายเกิดอยู่ ทุกข์ยังมีต่อไป เข้าใจบ่ล่ะ เอาละ พอ